สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับมอส BT Perfect Car นะครับและวันนี้นะครับผมมีรถหนึ่งคันนะครับที่ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่มีเอกลักษณ์และ โดดเด่นมากๆเลยนะครับผมกับเจ้า Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง E Eco ปี สองพันสิบแปด นะครับผมรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมกันนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปนะครับอยากฝากช่องนิดนึงนะครับผมช่อง BT Perfect Car นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจ Facebook นะครับผมก็ search เข้าไปได้เลย BT Perfect Car หรือถ้าสนใจโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า ครับผมเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันได้เลยนะครับรถคันนี้เป็นรุ่น โตโยต้ายาริสปี สองพันสิบแปด รุ่น หนึ่งจุดสอง E Eco นะครับคันนี้เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะครับผมหรือที่เราเรียกกันสีเหลืองมัสตาร์ดนั่นเองแต่คันนี้เอกลักษณ์ดูดีมีทรงแน่นอนนะครับตัวรถแต่งออกสไตล์ racing นะครับผมแต่ไม่ได้มีการ modify ใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากระโปรงหน้าเปลี่ยนเป็นฝากระโปรง Kevlar แบบสติกเกอร์นะครับตัวรถมีการตกแต่งด้วยค่าสติกเกอร์อของสปอนเซอร์แต่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผมดีไซน์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ย มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ หุ้มสติกเกอร์ลาย Kevlar นะครับผมสปอยเลอร์ด้านหลังรถคันนี้ออกโทนเหลืองดำนั่นเองนะครับตัวล้อนะครับเปลี่ยนออกมาใหม่เป็น fitment จัด fitment ได้สวยงามมากๆเลยยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับใช้กันยาวๆไปเลย นี่เป็นยังไงบ้างครับสติกเกอร์มี ที อาร์ ดี Racing รายละเอียดต่างๆของตัวรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบรถใช้งานประหยัดน้ำมันและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับราคาจะเป็นอย่างไรติดตามชมท้ายคลิปกันได้เลยครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกัน รถคันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากๆนะครับเลขไมล์ใช้งานน้อยมากๆเลยปี สองพันสิบแปด ใช้ไปเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองตัวถังนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะครับเม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี หัวน็อตทุกอย่างตำแหน่งเดิมนี่ดูได้เลยครับหัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี ทุกอย่างเดิมสนิท นี่ภายในสะอาดมากครับต้องบอกว่ารถคันนี้จัดทรงสวยงาม แต่ดูแลรักษาดีมากภายในสะอาดหอมมากๆเลยเอาละครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับผม ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับของรถคันนี้อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง E Eco นะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับนี่ภายในสะอาดมากเบาะไม่มีการหักของปีกนะครับเบาะไม่ยุบไม่หักนะครับทุกอย่างเดิมๆ original เลยผ้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นเบาะผ้าที่ดูแลรักษายากมากแต่ ถ้าเจ้าของรถดูแลรักษาดีๆผมบอกเลยว่าจะออกมาสะอาดและใหม่เหมือนคันนี้มากๆนะครับ นี่มีโลโก้สปอนเซอร์แต่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีให้ครบนะครับมีค่าสติกเกอร์ตัวนี้นะครับผมฟังก์ชันของตัวรถคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับผมเจ้าของเดียวนะครับผมใช้น้อยและที่สำคัญเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆเดี๋ยวมาชมกันได้เลยครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับอย่างที่ผมบอกฝากระโปรงมันฝากระโปรงเดิมนะครับแค่ ติดสติกเกอร์ลายเคฟล่ามานะครับผมแต่ซอกหัวน็อตทุกอย่างจุดยึดเดิมโรงงานนะครับดูได้เลยครับสะอาด clean clean เลย เจ้าของรถเนี่ยต้องบอกว่ารถแต่งหรือจะเป็นรถที่มีการจัด fitment มาผมบอกเลยว่าเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้คือเจ้าของดูแลดีมากๆเป็นคนรักรถนะครับผมรายละเอียดต่างๆ เขาเนี่ยจะเลือกและคัดสรรสิ่งที่ดีแน่นอนใครที่ได้ไปใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มคุ้มมากๆเลยที่สำคัญราคาถูกมากๆครับ นี่เครื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับรถใหม่เลย นี่ เอาละครับผมและมาถึงในส่วนที่ทุกคนกำลังรอคอยนะครับกับราคานั่นเองราคาเปิดมาเลยครับวันนี้รถเพิ่งเข้ามา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบรรยากาศวันนี้ฝนตกด้วยครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าใครสนใจทักหาผมได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมมอสต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ